ครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีโอปอพารวยเนาะค่ะ
ครับ
เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวย ปอพารวย โอปอพารวยเนาะ
ครับ
ปออีใจบ่
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ โค้งสุดท้ายสรุปแนวทางทั้งหมดเนาะค่ะเนาะ กางวดที่แล้ว ส่วนมากก็ฝันแม่นอยู่ดอก แต่ว่าบ่หันมันไปพะวงตำลาวเนาะไปปล่อย50เม็ดเดียวตำลาวเนาะแต่ว่าปล่อยแน่อันแอปสีฟ้าส่วนโตเนาะจ้ะเป็นคลิปสั้น ค่ะทางช่อง YouTube กับบ่ทันได้ลงเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดจะโทรสอบถามกับ 0928618214 งวดที่แล้วถือกอยู่ ตั้งใจสิอัดเอาคักๆ50ที่เบิกทรัพย์ฝันว่า เด็กน้อยบ่มีหัวเนาะค่ะเนาะก็ได้อยู่หันได้บ่หลาย เพราะว่าเจอเลขอันก่อนเนาะค่ะ ก็เลยบ่ใจออกก็บ่อยากซื้อหลายว่าซั่น เพราะว่าใจบ่ดีแล้วเนาะค่ะเนาะว่าโอ้เลขอันมันสิออกอยู่บ่มันคือดังแต่ตัวนี้แต่ก็ออกเนาะ
ครับ อืม
งวดนี้เนาะค่ะจะเว้าตั้งแต่แรกๆเลย แรกๆเลยก็ ฝันดีอยู่ ที่แรกนะฝันได้มั่งเฮียนหลังเก่าเนาะค่ะเฮียนอยู่อุบล ทะเบียนบ้านน่ะเฮียนหลังเก่าน่ะ145เบิกทรัพย์ว่ามันออกตามลาวแล้วเนาะค่ะ แต่ก็สิเขียน ไว้ให้เบิ่งซื่อๆเนาะ145มันออกตามลาวไป45มื้อนั่นน่ะ มื้อปล่อยน่ะบ่ออกมื้อบ่ปล่อยก็ออก แต่ว่าหันปล่อยในกลุ่มก็เลยใน FC ขาประจำเพิ่นทักถามเข้ามา ก็เลยบอกเพิ่นไปรอบแรกน่ะฝันได้ม้างเฮียน แม่เราขนถ้วยขนซ้ำหอบใส่กระตาให้เบิกทรัพย์ เอามาหยังแม่เอาให้หมดเลยเพิ่นว่าให้หมดเฮียนเลยเพิ่นว่า เอาไป อุดรเพิ่นว่าเอาไปอุดรเพิ่นได้ว่าเนาะอันนั้นให้ฝัน คือฝันที่ว่า เป็นตัวนี่คือ145เนาะค่ะเลขตัวนี้คันผู้ใดมาก็จัดเนาะซึ่งตัวนี้บ่ทันได้เผยเด้อค่ะเด้อ ก็บ่แน่คือกันอาจจะเป็นชุด3ตัวก็ได้ สำหรับเลขตัวนี้เนาะ มื้อนี้ล่ะเบิกทรัพย์สิไปซื้อ145เนาะไปซื้อชุด3ตัว แต่ว่ามันออกตามลาวไปแล้วล่ะ45เลยบ่ตัดอันนี้ สิให้เบิ่งคร่าวๆชุดเต็มบ้านนี้ก็เลยไปบ้านแม่ปัน แม่ปันว่าผีโฮมคอให้เลขแม่นแม่นขอซื้อมือได้ซื้อมือลูกเพิ่นว่า เบิกทรัพย์ด้วยว่าแม่นอีหลีบ่ไปขอกันหน้าว่าซั่น พอเลยเห็นเลข7อยู่ข้างเทิง เลขไอ้ 39อยู่ทางล่างเนาะมันสิขึ้นมาจังซี่ เห็นอยู่กกไม้ดิพี่น้อง บัดมาเบิ่งอีกทางหนึ่งเห็น42เนาะ เดี๋ยวสิวาดรูปลักษณะที่เห็นให้เบิ่ง ค่ะคลิปนี้ไปช้าๆละเอียดแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเบิกทรัพย์ก็สิบ่ได้ลงคลิปแล้วสิหาซื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ ผีกกคอเนาะ คันมองได้ว่าแข็งๆบอกเบิกทรัพย์ไปโลด เบิกทรัพย์สิมีเส้นเนาะจ้าเนาะเว้ากับเพิ่นได้เนาะค่ะ ก็สำหรับแนวทางก็แล้วแต่ภูมิแต่ละหม่องเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเอา ผีห่มคอ เขียนจนปากกาหมดตัวนี้พี่น้องเด้อใจเย็นๆสิให้ FC ตีช่วยกันเด้อ ใส่ลืมปากกาบ่เนี่ย ข้างบนน่ะสิเป็น7ข้างล่างนี่สิติดกันแบบนี้ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งสิเฮี้ยงกันเลยจังซี่ <coughs> ซัดซัด4224หั่นน่ะ อันนี้ผีกกคอบ้านแม่ปันให้เบิกทรัพย์เนาะจ้ะ
อันนี้ผีกกขอให้
จ้ะที่ไปที่มาคือว่า เพิ่นให้แม่น ผีมาดึงขาแม่ปันก็เลยไปลอง ขอเบิ่งได้ตัวนี้ออกมาลักษณะแบบนี้ในที่ว่าที่เห็นเนาะ ออกลักษณะนี้ผีคุ้มคอ
ครับ
FC ก็ลอง คอมเมนต์เอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่พ่อผีห่มคอให้แล้ว ฝันซะเด้บัดนี้ สิเขาเรียงความฝันบัดนี้ ฝันเป็นตาถือเลขฝันคักฝันแน่ ฝันโพดฝันโพ <coughs> โพพี่น้อง ฝันว่าไปงานบวงสรวง อยู่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดร ค่ะ ไปแล้วเพิ่นบวงสรวงก็เลยไปร่วมพิธีว่าจะไปเที่ยวงาน
ฝันใช่ไหมรอบนี้
แม่นฝันบัดนี้หันเป็นกกหญ้าตะเคียนบ่คันยืนบ่คันอยู่ตุยเด้ยืนต้นอยู่
อันนี้ฝันนะครับต่อไปฝัน
บัดนี้ หญ้าตะเคียนเพิ่นมีสามองค์ยืนอยู่ต้นตะเคียนต้นตะเคียนบ่ทันตุย บาดผู้บวงสรวงหันก็เลยจัดงานคล้ายๆงานวัดยิ่งใหญ่เลยล่ะระดับจังหวัด เพิ่นเลยว่าสิเอาเด้อบัดนี้ผู้ใดมาในงานเพิ่นว่า สิประกาศผลเด้ผู้ใดถูกเลือกเป็นตัวแทนย่าตะเคียนทอง เป็นผู้บอกเลขแม่นสิมาเป็นตัวแทนประจำอยู่นี่ผู้ใดมาขอก็สิเป็น คนบอกเลขอะเพิ่นเลยว่า ในฝันหันก็เลยว่าโอ้ยอย่าถือผู้ขาเด้อเลยว่า ผู้ถือผู้ใดก็ให้ผู้ข้าขอเลขในเด้อว่าซั่น บัดลูกสาวต้นหอมเขามายืนข้างๆ ต้นหอมนาคีน้อยน่ะ แม่แม่ข่อยห่อผ้าไว้ข่อยบ่อยากเป็นตัวแทนย่าตะเคียนข่อยบ่อยากบอกเลขแม่นว่าซั่น เอาลูกเลยว่าห่อผ้าไว้ดีๆเดี๋ยวเขาเห็นว่าซั่นห่อผ้าให้ลูกมิดชิดก็เลยปลอดภัย คนไปหลายหลายดอกพอประกาศผลเพราะว่าประกาศเป็นพิสมัยว่าซั่นชื่อแม่เบิกทรัพย์ เฮ้ย แม่คือบ่มาเนาะบัดนี้แม่ก็บ่มาเฮ็ดจั่งใด อันนามสกุลนี่นามสกุลผู้ใดเพิ่นว่า ห้วยนามสกุลข่อยนี่แล้วเลยว่าจั่งซี้ได้ยกมือขึ้นจั่งซี้นามสกุลข่อยเลยว่า ว่าจั่งใดน้อว่าซั่น อ้าวมารับตำแหน่งเพิ่นว่า เป็นตัวแทนย่าตะเคียนเด้อตำแหน่งเจ้ามาบอกเลขอยู่นี้เพิ่นว่า เอาคือได้เป็นตัวแทนย่าตะเคียนเลยว่า ต่อไปเจ้าสิเป็นย่าเด้อเจ้าสิเป็นผู้บอกเลขแม่น ให้คนมาในวัดก็มาในอันลานนี่ให้กราบได้ไหว้เพิ่นว่า เพิ่นได้ว่าโอ้ยสมน้ำหน้าอัน ปู่องค์นั้นเนาะเพิ่นว่า เขาสั่งเจ้าเขาแฮ่งสิได้กราบได้ไหว้เจ้าคักเนาะเจ้าแฮ่งสิได้มาอยู่นำเขาคักว่าซั่น ฝันน่ะนะ บัดพ่อเอาข่อยได้รับแต่งตั้งแล้วสิเฮ็ดจั่งใดได้ถามเพิ่น บัดนี้สิประกาศใส่ไม้แล้วเพิ่นว่า ปล่อยเลขตัวใดให้มีเจ็ดนำหน้าเด้อย่าเด้อเพิ่นชี้หน้าได้เพิ่นบ่ได้ว่าน่ะในชี้หน้าพร้อมเด้เดี๋ยวนี้น่ะ
อืม ประกาศใส่ไมค์เลยเบิกครับ
ประกาศใส่ไม้เลยเพิ่นเป็นโฆษกแม่ยิ่ง
โอ
ย่าเพิ่นว่า
้
ถ้าย่าสิปล่อยเลขงวดนี้ต้องมีเจ็ดนำหน้าเด้ออย่าหลุดเจ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
ชี้หน้าเบิกทรัพย์ว่า
สีหน้าเลยเหรอครับ
ชี้จั่งซี้เลยโอ้มาชี้หน้ากูคักนี่น้อซั่นดอก
อืม
ขนาดฝันได้นี่ซั่นดอกคือชี้หน้าคักแท้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยว่า
อืม
เบิกทรัพย์ก็เลยว่าอ้าวมามาสิให้เลขเลยว่า คันมีเจ็ดก็ต้อง379 79นี่แล้วเลยว่าให้เพิ่นเม็ดเดียวหางเดียวคือ79
ในตัวไหนเม็ดเดียวคือตัวไหนเนี่ย
อัน79พี่น้อง
79
ค่ะ แต่ว่าสุด
379
แมนสุดเต็มหันืนี่
อ ม
จุดธูปได้119แต่ว่าเบิ่งสุดเต็มก่อนเดี๋ยวสิให้สิเว้าต่ออีกพี่น้อง
อืม จะมีชุดเน้นให้อยู่ใช่ไหมครับ
สิมีสุดเน้นให้อยู่อันนี้ชุดเต็ม
อันนี้ชุดเต็มเนาะอืม
พ่อเสี่ยงเลขในใบนี่ล่ะเสี่ยงเนี่ย เอาเลขไปเสี่ยงไว้หัวมันนอนบัดนี้ สาธุเด้อคันสิถือให้ฝันดีว่าซั่น ฝันซั่นแหล้ว ฝันว่าไปตำเขาสมัยโบราณ อันโคกหินโคกไม้นะแม่เพิ่นเอาไม้มาเฮ็ดโคกแล้วก็สากอันบักใหญ่ตำจึกจึกจึกลงอันเป็นอันสากใหญ่ ตำบักคักได้ล่ะตำข้าวเดียวเต็มแหมข้าวน่ะเปลือกกระเด็นออกหมดเหลือแต่ข้าวสารเต็มปุลู เขาเจ้าเลยเอามา เฮ็ดกับข้าวให้กิน วิ่งตัวเดียวเม็ดเดียววิ่งเจ็ดนะคะ รูดเจ็ดเบิกทรัพย์สิไปวิ่งเบิ่งอยู่มื้อนี้งวดนี้นะ วิ่งหางเดียวคือ7เนาะค่ะ สำหรับผู้งบน้อยนะคะงบน้อยทุนน้อย
ขวัญใจผู้เฒ่า
อยากลองหยิบลอตเตอรี่เบิ่ง เอาไปงบน้อยสักก้อนขวัญใจผู้เฒ่าสิมีเม็ดเดียวหางเดียวเนาะ บาดนี้ขวัญใจว่าอันนี้อันงบน้อยก่อนนะจ๊ะเนาะตัดออกมาตูมากคักๆเนาะค่ะ
งบน้อยงบน้อย อันนี้คืองบน้อยใช่ไหมครับ
อันนี้คือยางบ่ซื้อได้นี่สิซื้ออยู่นี่นี้
อื ม
ซื้อเบิดนี้ละเบิกทรัพย์ซื้อน่ะ
ครับงบน้อยนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางไงสีเสียหลายเนาะค่ะเป็นความฝัน ขวัญใจผู้เฒ่างบน้อยทุนน้อย
ครับ
เม็ดเดียวแคนแคนเด้อผู้เฒ่าว่า ยายแม่แม่บ่พอว่าอันลูกเอ้ยแม่บ่มีทุนซื้อ อยากเสี่ยงโชคเบิ่งจักโตว่าซั่น79 79พี่น้อง
อื
หางเดียวเม็ดเดียว79ฟันธง
ม หางเดียวเม็ดเดียวเลยเนาะ
ออกออกออกเด้อออกเป็นออกพี่น้อง
ครับผม
กลับหัวนั่นแน่คือ
เป็นแนวทาง
76เนาะค่ะเนาะ
ครับผมเป็นแนวทางนะครับเด้อ
ค่ะนี่ก็ว่าฝันเนาะในฝันหันว่าออกแท้ๆ79ว่าซั่นในฝันหันว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อืม
บอกเขาในงานที่ว่าแต่งตั้งงาตะเคียนเนาะ นี่คืองบน้อยเม็ดเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะตั้งใจสิสร้างปู่พญานาคเด้อค่ะพี่น้อง หลายคนโทรมาเอาหลังไม้แล้วล่ะเพิ่นจะร่วมสร้างนำก็เลยให้เพิ่นก่อน พิจารณาเด้อสอบนำก็จังจัดบ่มักกะผ่าน
เป็นแนวทางนะครับเนาะ
แต่ว่าสำหรับผู้อยากลุ้นไว้แน่ว่ามันน้อยโพด เลือกเอาอยู่ในนี้เด้อค่ะก็ระวัง68เด้อค่ะเด้อนำตัวเก่า68ยังบ่ทันออกเนาะ อันนี้คือ
ได้ลงไว้ไหม
นี่ไง68 68อยู่ในนี้ไม่มีโอ้อยู่นี่อยู่นี่ สำหรับ68นี่เด้อ
อืม
ชุดนี้จะมี68เนาะ
อืม
ชุดนี้จะมี68คลิปนี้จะสรุปทั้งหมดเนาะจ้ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะเนาะ
68ถ้าใครกลับหัวก็เป็น998นะครับเด้อ
ค่ะกำหัวเอาเด้อค่ะเบิกทรัพย์บ่ได้กำให้เนาะ แต่ว่ากันขวัญใจผู้เฒ่าเม็ดเดียวกับ นี่ละ79นะคะ 79ชอบพิเศษหางเดียวเน้นๆเนาะค่ะเนาะ
7976
ชอบกระจัดคัดกระพานเลือกพี่น้องคลิปนี้ฝากตอนเป็นแนวทางค่ะ
ครับขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมสำหรับแนวทาง
ค่ะมันมารับทรัพย์รับทรัพย์
ใช้วิจารณญาณในการ